จาน มากินข้าว คอยมารีกินในห้องผู้เดียวข่อย โครงไก่ย่างกับตำขนมเส้นมา ใส่น้ำปลาก่อน เด็กหญิงนุช <laughs> มื้อนี้ไปหากินขนมฟรีทางไหนมื้อนี้ เด็กชายลุง <laughs> หืม มื้อนี้วันเด็กเด้ เอาขนมมาให้เด็กหญิงนุชกินเด้อ <laughs> สวัสดีเด็กหญิงนุชเพิ่นว่า <laughs> เช้าหนาวไปบ้านเฮาจัน ลี่กินได้เดี๋ยวนี้ มาลี่กินอยู่ในห้องเก็บของ อยู่หน้าบ้านเขาเจ้า เจาะกระเบื้องมันอยากไร ใช่ตำบักหุ่งจ้ะ ตำบักหุ่งกับโครงไก่ มักหลายโครงไก่ อืม หมุนคุยรวยคุยรวย เน็ตอันทั้งล่าง <laughs> ปวดหัวสองมือแล้ว ส้นประสาท ประสาทเสีย แตดแตดแตดด้วย มาเด้อ อยู่นี่ก็ลมแห้งมัดมือจานมื้อนี่ แต่ว่าฮ้อนเด้มื้อนี้ ยามเว้นฮ้อน บางเช้าน่ะมันฮ้อน นี่ของก็มีลมบางใดนี่ คือสิเย็นดีเนาะอยู่บ้านเฮาเนาะ แตกเหิบหมดละติเนาะยายอยู่ทำ <laughs> อาบน้ำตะเว้นเอา ยายเราเอาน้ำใส่ถัง เอาน้ำใส่ถังแล้วเราก็ไปตั้งตากแดด <laughs> อันเราเปิดเครื่องเฮ็ดน้ำอุ่นบ่เป็นเขาบ่บอกเรา เขาบอกเราหลายรอบแล้วเราบ่จำเขาก็เลยขี้คร้านบอกเรา <laughs> แล้วก็เอาน้ำใส่ถังแล้วเราก็ไปตั้งตากแดด ป่านนี้บ่แม่นอาบแล้วบ่ อาบน้ำแล้วป่านนี้ยาย มันเย็น มาจ้ะยายย่อมา กินข้าวแลง มาจ้ะ กินกับโครงไก่ทอด กับตำขนมเส้น หน่อไม้ต้ม เมื่อกี้กินอยู่ในห้องผู้เดียวห้องเก็บของ อากี มา อยู่หน้าบ้านบ่ไหวเสียงดังครับ ทุบกระเบื้องโป้งปังโป้งปัง